ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เข้ามาสู่เกม War Robot นะครับ เดี๋ยว EP นี้ก็ ผมจะมาเล่นในโหมดปะทะนะครับ ก็เข้ามาใหม่แล้วล่ะครับ น่าจะเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานมั้งครับ แต่เมื่อวานผมยังไม่ได้ลองเข้ามาเล่น เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะ ได้เล่นกันบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับว่าโหมดปะทะนี่โหมดใหม่มีตัวอะไรให้เราเล่นบ้าง เป็นแบบไหนบ้างนะครับ เอาละเข้ามาในเกม เข้ามาได้อย่างรวดเร็ว แสดงว่าก็มีคนเข้ามาเล่นนะครับ ก็จะมีตัวให้เล่นประมาณนี้ เดี๋ยวผมลดเสียงหน่อย โอเค เลือกจากไซเรนมาก่อนเลย เป็นปืนวิถีโค้งแบบนี้ก็ ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมหาเป้าก่อน เราอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ ดูระยะให้ดีๆครับ โอเค ได้ไหม อุ๊ยอุ๊ยลืมกลับ มัวแต่หาเป้าอยู่นะครับ เราค่อยๆลุกครับ ค่อยๆลุกไป โหมดปะทะนี่ก็จะชนะได้ก็ต่อเมื่อเราคิว ทีมเราคิว ได้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เอาละ เป้าหมายอยู่ในระยะใกล้ ทำ damage ไปเรื่อยๆครับ แต่อย่าลืมว่าฝั่งนู้นเขาก็มีเหมือนกัน เขาก็มีไซเรนโดดเหมือนกันนะครับเอาละค่อยๆไปครับ อันนี้จะเป็นเจ้า อะไรเนี่ย กลับก่อน คิวไปได้หนึ่งครับ เวลาเขาโดดนี่เราถอยเราหลบก่อนอย่าเพิ่งไปยิงครับ เขาจะมีเกาะขาว เดี๋ยวรอเขาลงก่อนนะครับ เอาละตกแล้ว อย่างนี้เสร็จนะครับ ต้องคิวแล้ว คิวคิวโอ้ติดติด ว้าบกลับมาก่อน โอเค อยู่ในระยะ ตอนนี้มีคนกำลังจะเข้ามานะครับ โดนไหมไม่โดนนะครับ ต้องรอโดด รอโดดนี่น่าจะโดนนะครับ อย่างนี้คิวต้องคิวแล้ว อ้าว อ๋อ เจ้าแนนนี่เอง เดี๋ยวเราดีดกลับมาแล้วเราถอยก่อน ไม่ได้ครับ เดี๋ยวอยู่ในระยะ เอาละ คิวไปได้ครับ เช็คระยะก่อนโดดครับ อยู่ไกลเกิน เอาละ ผมเจอตัว 400 แล้ว ระยะนี้น่าจะได้นะครับ อีกหนึ่งคิว อ้าว เพื่อนคิวไปครับ ระยะไกลเกิน ติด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  หลบก่อนครับ ลงก่อนครับ เดี๋ยวเป็นเป้า ลงมา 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 ค้างปืนครับ ยิงโค้งไปก่อน ยิงถอยหลังไปก่อนครับ เดี๋ยวหาเป้าหมายใหม่ เอาละ อันนี้น่าจะได้คิวมั้งครับ ซุ่มซุ่ม ถอยก่อน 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 โดนแก๊ส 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 เพื่อนคิวไปครับ ทำ damage แล้วถอยมาก่อนครับ จะได้ออกระยะวิถีกระสุน เอาละผมเจอเป้าหมายเรียบร้อย โดด ต้องคิวแล้วล่ะครับแบบนี้ เอาละ กลับก่อนครับ มีศัตรูอยู่ใกล้ เอาละ ตอนนี้ 22 23-13 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเขาปิดเกาะกันครับ เข้าไปในระยะ แต่ไปก่อน โอเค ฝั่งนู้นเริ่มล่อยหลอแล้วครับ ตอนนี้เหลืออยู่2แตกไป เหลือ1เหลือ2อันนี้น่าจะเป็นเจ้าโอโรจิแน่เลยครับ หมด skill แล้ว โดดขึ้นไปคิวครับ ลาดเพื่อน โอ้ ไม่ได้ครับ ลาดเพื่อนซะหน่อยครับ เจอเป้าหมายแล้ว สาดลูกกระสุนไป จะเป็นเจ้าโอรุชิครับ เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง เขายังไปได้อีกหนึ่งนะครับ เอาละ หมดแล้ว เขาต้องรอ cooldown ครับ น่าจะยิงได้นะครับ คิวไปครับ โอเค เหลืออยู่2ดูระยะครับ ฟาฟเนียครับ แต่รอเขาปิดเกาะก่อนครับ โดดได้พอดีเลยครับอ้าว แย่งเพื่อนครับ คิว double kill ไปเลย ลากเพื่อนไหมครับ ล่วงปึ๊บปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลืออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โดนแล้วโดนแล้ว ไม่ยอมอยู่ไม่ยอมกลับโอ้ยแตกครับ แตกไปเรียบร้อย เอาโออิชิดีกว่าครับ เข้าใกล้ ได้ไวหน่อย ย่ามใจไปหน่อยครับอยู่ระยะประชิด29 ต่อ 20น่าจะหมดแล้วมั้งครับเนี่ย6 6 5 30อ๋อพอดีเลยครับ6คนคนละ5 6 5 30พอดีครับคิวหมดทุกคน เดี๋ยวลองดูอันดับหน่อยครับไม่น่าจะทำอันดับได้เยอะนะครับผมทำ damage ได้ ระยะ หลังก็คิวไปได้6ครับ6 5 30ก็ยังโอเคนะครับ มีเพื่อนคิวสูงสุดได้7นี่ผมได้6จะประมาณว่าลาดเพื่อนซะ ทำ damage ได้อันดับ4โอเคอันนี้ก็เป็นโหมดปะทะโหมดใหม่นะครับ ก็เพื่อนๆเข้ามาเล่นกันได้นะครับถือว่าเป็นการทดลองหุ่นด้วย ถ้ามีหุ่นที่เรายังไม่มีใน ID ก็เข้ามาทดลองเล่นได้ แล้วก็ลองปืนครับโหมดนี้ก็ไม่มีผลต่อคะแนนในลีดนะครับไม่มีผลคะแนนต่อในลีดแล้วก็ในแคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มาเล่นให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งเกมครับ เดี๋ยวค่อยๆเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับ